ครับ สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานเทคนิคเครื่องเย็นนะครับ ติดตั้ง New Holland นะครับ Ts90 ครับ วางระบบแอร์ใหม่ พร้อมฟิล์มนะครับตัวนี้ งานคอมเพรสเซอร์แท้นะครับ ตอนนี้กำลังเก็บงานนะครับ พร้อม test อุณหภูมิความเย็นไปในตัวนะครับ ก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ร้านเทคนิคเครื่องเย็นนะครับ อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ 0810418743 นะครับ สโลแกนครับ เย็นยันไข่ครับตัวนี้ เป็นงานแผงข้าง เปิดได้นะครับพัดลมคู่ ตัวนี้ เย็นแบบเหลือๆครับคันนี้ คอยเย็นสเปคนอกครับ แบบล็อกวาล์วครับ เทสอุณหภูมิเสร็จเก็บงานให้ลูกค้าทุกจุดนะครับผม ก็ฝากผลงานไว้ให้ติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาลง YouTube ครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ